สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะจะได้อยู่ที่ร้าน Eat M R นะคะบรรยากาศตรงนี้นะคะเป็น
มึงเห็นอันนี้ยังที่กูเปิดนมให้ดู เอ้ยไม่ใช่
Skywalk ของ Skywalk ของเอ้ย บี ที เอส เอ้ยไม่ใช่รถไฟเอ้ยทางด่วนเอ้ย
แล้วเนี่ยจะหา
อะไรนะคะ บี ที เอส เป็นข้างหลังนะคะอันนี้เป็น Skywalk อนุสาวรีย์นะคะตอนนี้จะได้อยู่ชั้นสามของ Victory นะคะแมนยูบอสู
แมน
ใช่ไหม Victory อันนั้นแฟชั่นมอลล์อันนี้ Victory โอเคนะคะอ่ะฟานสั่งเป็นอะไรคะ
สั่ง อะไรวะจำไม่ได้เอ้ยสปาเกตตี้สปาเกตตี้อันนี้
อ่ะและอันเออ สปาเกตตี้นะคะแล้วก็อันนี้
ซุปข้าวโพด
สุปข้าวโพดค่ะ อันนี้นะคะคือ
เฮียร้อน
คือแม่ค้าแม่ค้าก๋วยจับยวนเองนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจำได้ไปดูคลิปนั้นนะคะ
ไก่
อันนั้นฟิลได้กินแล้วนะ
เฮ้ยชอบเออชอบชอบพี่บิว
ฟิล
เขาให้เขาฮิปดีอ่ะเขาฮิปด้วย
ปีก
พี่อีฟิลโผล่หน้าอันฟอร์มปลอม
ทะ
วิธีไบเกอร์
ออกมา แล้วก็มากับ สี่ห้าคนค่ะเดี๋ยวเจด้าสั่งเป็นเอ่อปลาย่างสเต็กปลาย่างนะคะสเต็กปลาย่างนะคะแล้วก็จริงๆจริงๆอาหารแบบนี้ไม่ไม่ค่อยกินกินไม่เป็นแต่นานๆทีจะกินนะคะถ้าหิวหิวจริงๆถึงจะกินนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสเต็กเท่าไหร่เพราะกินแล้วมัน มันเอ่ออุจจาระปัสสาวะยากนะเพราะว่ากินเป็นเนื้อนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เอ่อ เป็นเป๊ปซี่นะคะเป๊ปซี่เนี่ยไม่ใช่เป๊ปซี่จากโรงงานเป๊ปซี่นะคะแต่เป็นเป๊ปซี่ที่ทำเองนะคะใส่แก๊สใส่อะไรเองนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากกินหวานเราสามารถสั่งหวานได้นะคะคุณผู้ชมครับ
วันนี้ใครเอาไอ้นี่กลับ ไอ้โรตีอ่ะ
เฮ้ยแผ่นโรตีมันวางอยู่ตรงพื้นอ่ะ
นี่คุณผู้ชมคะเอ้ยไม่หมดไม่หมดอันนี้นะคะ
เขามา
อันนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอ่อข้าวต้มนะคะข้าวต้มห่อนะคะข้าวต้มห่อเนี่ยจะได้ออกจากบ้านนะคะเจด้ายังไม่กินข้าวอีพ่อนะคะอีพ่อเจด้าเพิ่นบอกว่ากินข้าวแล้วบอกเจด้าบอกว่ายังไงนี่กินนะคะแต่นี่มันก็เลยเอาเอาอันนี้มาให้นะพี่น้องคะมันก็เลยเอาอันนี้ไปกินด้วยนะคะซึ่งก็ได้มานี่นะคะเนี่ยมาสี่ห้าหมกนะคะคือซื้อนะคะไม่ใช่ทำเองเพราะว่าทำเองไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไรอะไรมันคือ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ไม่มันคือข้าวต้มห่อบ้านเฮาอะแถวแบบว่ายามเวลามีการมีงานมันก็สิเฮ็ด มันก็สิเฮ็ดนะ อันนี้นะคะคนอุบลเหมือนกันนะคะ
น่าจะเป็นกล้วยกล้วยกับ
ใช่มีกล้วยเหมือนเหมือนเวลามีการมีงานมีอะไรต่างๆใช่มันคือเขา
กล้วยกับถั่วดำ โอเคเพราะเฮ็ดเป็นอันไหนน้อย
เครื่อง
อ่ะแย่งฟานได้
อะไรนะ
อย่าเพิ่งกูขอกินซุปข้าวโพดให้หมด
อันละสามสิบบาท ตกชิ้นละประมาณสองบาทนะคะ ซึ่งอร่อยแล้วก็ถูก
หรือไก่นะอยากกินจังเลยเห็ดหรือไก่
ดูสิ
ใช่พฤหัสติโอเนตสองคาบ
มีห้าโมงได้หรอ
ติโอเนตสองคาบ
จะขึ้นมหกแล้วนะครับ
ตารางสอนติดแล้วเหรอ
ฮะ
ตารางสอนติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว ไม่รู้ว่าของ
ตอนนี้มาแล้วนะคะวันนี้จะได้สั่งเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำแล้วก็สเต็กสเต็กไม่ใช่แล้วก็ปลาย่างนะคะ ดูสิ
แสดงว่าก็นี่แหละแต่ว่าเขาทำผิด ทำเนื้อผิด
มึงหอยใหญ่มาก
เดี๋ยวเจด้าจะบีบมะนาวลงนะคะ
เจด้า
หื
อยากเห็นหอยใหญ่เปล่า
หอยใหญ่เหรอขอดูหน่อยสิเอ้า
นี่ไง
ไม่มึงก็ต้องเสียงเหมือนหมอลิกกี้
หอยใหญ่มาก
ไม่โทรมาเดี๋ยวค่อยไลน์มาบอก
กินสิกินเร็ว อุ้ยกินหอยใหญ่
เดี๋ยวน่าเอาเสียงมันแมน
เออ หอยใหญ่
ไม่ได้เดี๋ยว
จะได้ จะได้ให้ดูนะคะ
สั่งน้ำยัง
โอ้ยตาย อยู่ไหนแล้วเดี๋ยวเพิ่งปล่อย ซ่อมหล่น นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็น เป็น
อะไรนะ
เห็นไหมเป็นมายองเนสนะคะมายองเนสจะน่าต้องสองสองถ้วยนะคะถึงจะอยู่นะคะบางบางครั้งเนี่ยสามถ้วยเดี๋ยวจะน่าก็ขอเพิ่มเรื่อยๆนะคะ
เออน้ำแข็งไว้เติม หมายถึงว่าแก้วตอง
เต็กหมู
เอามาเปลี่ยนกันแล้วว้าย
ไม่ใช่แก้วเรา
อ้าว
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไร
แก้วเจเอาแก้วกูไปก่อน
เกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุเอ้ยอุบัติเหตุ
ตลกเนาะ
ตลกจังเลย <laughs> อยากเป็นลูกมีน่าว่ะ
อันนี้นะคะแล้วก็มีมะนาว
เอ้ยมีน่ากับ
อ่ะกินข้าวอยู่ต้องด่วน
เฮ้ยแต่ปีหน้าโพสสวย อีเสร็จกูเพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้เออ
เดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเซลลูไลท์
อันนี้ไงเรนูอ่ะ
อ๋อ
ไม่คำคำ
อ๋อเรน
และ
เรนูเพิ่ง
และเห็นมีมีคนที่อัดคลิปด่ามันตลกมากเลยอ่ะที่เมื่อคืนกูแชร์อยู่อ่ะอีคลิปที่เมื่อคืน
ในทวิตเตอร์ เรนูคือใครอ่ะ
เขาเป็นเมียน้อยเว้ยเขาเป็นด่าด่า
บันเทิง อ๋อ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ลูกมันก็ออกมาเว้ย ลูกมันบอกว่าแม่เล่น
อันนี้เครื่องเคียงเป็น
นี่นี่นี่คนเนี้ยคลิปที่ทักชูเพียนอ่ะ
เป็นมันบดนะคะ
เคยเห็นคนนี้ด่าว่าด่าฮามากเลยอ่ะ
ไม่เคย แต่ในทวิตเตอร์นี่ขำจริง
อะไรคือทุกคนพิมพ์มาแล้วพิมพ์
มึงดูโบกูได้หรือยัง นั่งสมาธิรอแล้วเนี่ย
อ้าว
โอ๊ย หล่น
วดวด
หนึ่งสองสาม
ใครอะ
คุณผู้ชม
สาม สามสาม
คือมันจะยูดมช้อนกู
อร่อยอ่ะ
ทำได้อะไรซุป
มากินโจ๊กเลย
มันแบบ อุ่นท้องดีอ่ะ แทนข้าวได้เลย
บอสตันก็ชอบ
ซุปเห็ดเนี่ยมาทีไรบอสตันก็กินอันเนี้ย
แอบกินของเพื่อนก่อน
ใครกินเห็ดว่าดีนะเห็ดวะ
ไม่เอากูไม่กิน
กินเห็ดวะ
กินทุกอย่าง
มึงลองไปทริปกันบ้างไหมปั่นจักรยานออกไป
ไม่น้องว่าเป็นแบบนี้หรอ ไปถ่ายรูป
เอาขับมอเตอร์ไซค์ไหม
ไปกลับเหรอหรือว่าอะไร
ปั่นจักรยานไหม
โอ๊ยขาตายพอดีแค่ย่อแค่นี้ก็ตายเอออีตองปั่นจักรยานไม่เป็นนะ
ไม่หรอ
ตองไม่เป็นไร
ไอ้หนูปั่น
เขารับตองได้เสมอ
อ๋อเหรอ
<laughs>
มัน
แต่มันก็อยากปั่น กูอยากขับเกียร์กระปุกเป็นมาก มันไม่จัดให้เลยอ่ะ
อยากลองมากเลยอ่ะ
มันมีแต่เห็น
บ้านกูต้องกินแล้วดิ
ถ้าจะสั่งว่าไม่ใส่เห็ดก็กระไรอยู่
มากับแม่ทีไรอ่ะชอบแบบหลอกให้แม่สั่งเลย จะได้กิน แล้วตัวเองกินเยอะกว่าแม่
เมื่อวานแม่กูเขามาสร้างความหวังให้กูแล้วก็จากไป
เข้าฟังอะไรอีก
มึงรู้ไหมกูอยากกินอีทเพราะใครเพราะมึงเพราะมึงโพสต์ว่าอยากกินอีทกูก็แบบเออกูก็อยากกินไม่ได้กินนาน
แม่กูบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวทุ่มหนึ่งออกมากินข้าวกันนะกูแบบเออนอนรอแล้ว เออแม่ต้องรีบไปหาน้องแม่ไม่ไปแล้วนะ <laughs> กูคิดในหัวแล้วว่ากูจะกินอะไรดี
อาหารทอดเราเหรอ
สรุปว่ามึงจะมาฝากกูอยากได้น้องกูมา
อีเอิญทักไปหากูตอนกูกลับบ้านเหรอ
พี่
มึงมึงซื้อสองกินอีทกันอยากกินอีท
อยู่มออะไร
แก่กว่ากูสองสองปี
เฮ้ยน้อง
อีเอิญไม่ได้มาประถมนิเทศเหรอ
น้องน้องแก่กว่า
เอ้ยเด็กกว่ากูสองปี
น้องมึงแก่กว่านี้
อีเอิญมันไม่มีรายชื่อไงมันเลยไม่มาแต่กูให้มันมาแทนคณะสี
ใช่เหรอวะ ใช่ดิ เด็กกว่า
น้องแท้ๆมึง
กูกูอะแก่
วุฒน้องน้องไม่ใช่พี่วุฒเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ก็กูแก่กว่าน้องสองปีเนี่ย
เออเออถูกละ
ก็ห่างกันสองปี
ไม่ไม่ไม่น้องแท้ๆมึงไม่ใช่หรอ
เห็นมันช่วยงานดีทำไมมันไม่ได้มา
ทำไมมึงดูพูดเหมือนไม่สนิทกับน้องเลย
ไม่สนิทจริง
เหมือนอีหนูกับน้องมันนั่นแหละอีหนูมันก็บ่นอยู่ว่ามันก็กลัวว่าน้องจะไม่สนิทกับ
แต่ว่าแต่วันนั้นก็ใช้รูป
แบบ แต่มันก็ไม่อยาก
ๆวันนั้นน้องกูเจอกู แล้วมันมันไม่ได้ทักกูแต่กูอะไม่เห็น แล้วคราวนี้มันกลับบ้านไปมันก็บอกแม่ว่าเออวันนี้เจอกู
เรา
รู้ไหมแม่ทำไม
โอทูใช่ไหม
แม่แม่กับพวกป่าด่าน้อง
โอทูใช่ไหม
แต่ว่าเป็นน้องไงเนี่ยไม่เจอพี่จะไม่ทัก
เขาบอกให้กูทำเผื่อแน่เลย
อย่ามาเลยรำคาญ
เขาบอกว่าทำเผื่อด้วยนะป้ายชื่อ
พี่โอ
ใช่ ถ้ากู แต่กูว่ากูอยากมีน้อง
มีแต่เสียงกูเนี่ยด่าคนอื่นไปด้วย
ชายมากกว่า
กูถ้ากูมีน้องกูอยากให้น้องคนเดียวกูเลี้ยงอ่ะแบบกูไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยเหมือน
ไม่กูอยากได้
ไม่เหมือนถ้า
เหมือน กับพี่โกอ่ะ
เหมือนถ้า
เฮ้ยกูอยากได้ทำไมกูพูดได้นี่หว่า
เออ
นั่นคือเข้าใจไหมว่า
ของเขาก็สนิทนะ
สำหรับสำหรับมึงกับกับน้องแล้วก็หนูนากับน้องเงี้ย
ทำไมอ่ะ
มึงแต่
มันอยู่คนเดียว
มึงแต่ก่อนคือแบบอยู่ด้วย
ไม่ถ้ากูมีน้องชายกูว่ากูสนิทกว่านี้
แต่แต่ก่อนอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะจะจะทะเลาะจะด่ากันมากเลยเว้ยแต่พอแบบห่างกันอ่ะมันจะแบบพอเจอหน้ากันก็แบบมีเรื่องให้คุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เราอ่ะสนิทกับญาติไม่ว่าจะใครอ่ะก็สนิทหมดแหละไม่รู้ดิ จะดูถอดเสื้อผ้าโตขนาดนี้แล้ว
อืม ใช่
เนี่ยเราเสื้อผ้าด้วยกันนี่แบบ
อืม
แล้วมันจะเป็นสนุกมาก
โตขนาดนี้แล้วกูยังใส่เสื้อผ้าซ้ำกับพี่กูเลย
มันด้วยกันได้ ใช่แล้วกูจะแบบสนุกมาก happy มาก
กางเกงในด้วย
กูแบบบางที
ฮะกูใส่กางเกงในผู้หญิงเหรอ
จริงๆเออบางวันกูก็ใส่
กูจะแบบว่ารู้สึกว่า happy อ่ะเราไม่ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องอายกัน
รู้สึกยังไง
เร็วๆ
มันดีอ่ะ
เก็บหมดปะ <laughs> เก็บไปหมด
ยังไม่หมด
มึงเชื่อไหม
รู้สึกแบบ
ในบ้านกูอะทั้งตระกูลเลยนะ มีโก น้าลุง แล้วก็แฟนพี่สามคนที่เป็นผู้ชาย
ที่เหลือเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงหมดเลยทั้งตระกูล
อร่อยอ่ะ
เออบ้านกูอ่ะฝ่ายฝ่ายยายอ่ะเป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะ
กูเลยออกมาเป็นผู้หญิงนี่ไง
เลยออกผู้หญิง
อีวุฒมึงได้อย่างนี้เหรอ
อยู่อยู่กับยายอยู่กับพี่ตั้งแต่เด็ก
แต่บ้านกูแบบมีดราม่ายาย อ่านู่นนี่นั่นแบบ ทุกคนจะดูแบบ กูคิดดู
ที่พักมันพัง
มึงปิดไม่เป็นป่ะ
มึงเอาอันนั้นมาดิ ตรงนี้มันขัด
เออน้ากูยังแซวยายแบบว่ายายไปเที่ยวกระบี่ตอนนี้แบบว่าไปเที่ยวกับกับกับแบบน้าอีกคนนึง และแล้วก็แซวกันว่าเนี่ยคุณแม่ตอแหลจังเลย แซวกันอย่างเงี้ย
ก็ยังใส่ชุดแบบเนี้ยแต่มันไม่มีไซส์
แล้วมันสีสันดิ
กูกลับไปดูรูปตอนเด็กมาฮาชิบหายเลย รูปตัวเองเอ้ยขอ
อืม เขาเขากับพี่ชายว่าแกคิดดูนะวันนั้นเราไปนอนนอนแบบไปนอนกับอันแบบว่าไปเล่นอ่ะ มันมารับไปกินข้าว เออที่เขาถ่ายรูปบาร์บีคอนให้ดูอ่ะนะคะเออเขาก็ไปนอนเพราะมันขี้เกียจไปส่ง
อุ้ยอีตองยังกินไม่ถึงไหนเลยทำไมกูจะหมดแล้ววะ
มึง รอมีม
เอออีเบม
มึงดูกู
อีบีมันไม่ได้กินเลย
แล้วก็แบบไม่แบบเวลาเราพูดอะไรเราก็จะเกรงใจเว้ยเราไม่ไม่กล้าทำอะไร
หมาบิม
นี่ไง
โครงหมู เดี๋ยวพูดดิซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ทำหน้าเหวี่ยงเลยด้วย
มึง
มึงพูดดิพูดดิ
ทำหน้าเหวี่ยงเลยด้วยอีหย
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ก็เราไปล้อ ไม่ได้ร้อยเจด้าเลยแต่ว่ามัน
เขาต้องการปะ
ไม่ไม่หรอกกูแค่จะจุดเลย
ไม่คือเจด้าพูดแบบติดไง มึงน้อยเลยเห็นปะ แม่งเอ้ย น้อยเลย
ไม่ถึงข้าวเหลือข้าวแบบ
อยากไปทริปแล้วถ่ายรูปอย่างนี้
ใช่
หอมทอดหอมทอด
ที่บอกไปทะเลติดกันแล้วทั้ง
หอมเออหอมทอดเราอยู่ไหน หอมทอดมาแล้วนะ
โทษโทษถ่ายอยู่
วางเลยวาง
มึง เราเราจัดทริปกรรมการรุ่นเก่าปะ
เขาว่าจะจัดเหม็นจัด
ที่มีแต่ ที่หนึ่งไม่ว่า
เขาไปกันแล้วไงหัวหินอ่ะ
เออ เขาไปเป็นคู่เว้ย
อ๋อ
กูคุยกับไปแล้ว กูคุยกับไปแล้วข้างๆแล้ว
เออ ขอที่ปากหน่อยดิ
บีมบีมเลยบอกว่าอย่าพูดถึงได้ป่ะ
โอ้ยไม่ได้คุยกันตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
ขยับขยับปากนี้ออกไปเจ็บ
มันก็มาพาดขากูก็ได้อีวูด
กูไม่กินมึงกินไหม
ตะคริวตะคริว
หอมทอดนะคะ
พี่ปุ๊กกี้ก็สวยขึ้นเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจัดระเบียบ
เหรอ
เขาเปลี่ยนผักใหม่ด้วย
พลาดขอพลาดนะ
ตอนนี้ทุกคนเป็นอะไรเวลาพูดแบบ
ฮอต
ไม่เอาเกินอ่ะ
ฮอตมาก
กินเส้นไม่ได้แล้วอ่ะอืด
อีปาเป็นคนที่แนะนำให้รู้จัก
โอเคไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
นะรู้จัก
สิบนาทีแล้วนะ ได้สิบนาทีแล้ว
กูไม่เคยกินเลย
วันที่กูไปเดทมา หัวสั่งที่มึงหัวสั่ง
อร่อยอ่ะ
ไปเดทไอฟาร์มบ่อยมาก
ใส่เสื้อใส่เสื้อคู่ได้ไหม
โอเค